สภาพ ท้องฟ้าแถว จังหวัดลำพูนนะครับ จังหวัดลำพูน ตรงนี้แถวบ้านที่แถวนิคมอุตสาหกรรม ฝนตก ดำปึ๊ดเลยนะฮะ ส่วนเราจะวิ่ง วิ่งไปเชียงใหม่ เข้าเชียงใหม่อ้าวถึงแล้วเชียงใหม่ ดอยสุเทพเหมือนเดิม มีก้อนเมฆ ปกคลุมทั่วเชียงใหม่เลยนะครับ เนี่ยเชียงใหม่วิ่งมาทางแถวสารพีแถวเหมืองง่า ส่วนทางนู้น คือแถวจอมทอง จอมทอง จอมทองนี่ก็ท้องฟ้าโปร่งครับ ไม่มีอะไร โน่นแถวนู้นก็มุ่งตรงไปลำปาง ทางนู้นนะครับบาง ก็สรุปแล้วจะมีฝนมาตกอยู่แถวนี้ แถวบ้านที่เนี่ยจังหวัดลำพูน นะส่วนที่อื่นก็ไม่มี ที่อื่นมีแต่ก้อนเมฆ ก้อนเมฆ สรุปแล้ว ตกแถวนี้เองบ้านที่ครับ โอเครายงานข่าวประจำวัน